เอาอัน
ครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องสู้ขุดสุคนนะครับ มาบุกถึงที่เลยพี่น้อง FC มื้อนี้บุกถึงที่มาตามแนวทางแม่แหล่กันนะครับ พร้อมเลขดับ FC เรียกร้องมาว่า เลขดับของแม่แหล่นะครับบางงวดอยู่บางงวดก็บ่อยู่นะพี่น้องเนาะอ่ะบ่เป็นหยังมื้อนี้บุกถึงที่เลยมื้อนี้โอ้รถมอเตอร์ไซค์ออกใหม่บ่นี่
บ่แล้วอันเก่านั่นล่ะแต่ว่ามัน
บ่คันเก่ากันบ่
มื้อใดมันล้างมันก็ใหม่มื้อใด
ว่า คันมื้อใดบ่ล้างบ่ใหม่แม่นบ่
มันล้างเอาใหม่
เอาครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC
จ้าสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนจ้าสวัสดีจ้า
นะครับ อ่ะมื้อนี้มาโอ้เพิ่นถอยโต๊ะใหม่คือตัวนี้
งวด ของหลานของหลาน
บ่
ของไอ้ตั้นเพิ่นเอาซื้อมาให้เพิ่นอ่านกอเอ้ยกอไก่พอดีเอามาให้อันแม่แหลมมาเขียน
แล้ว ว่ามันถอยโต๊ะใหม่
เออของหลาน
นั่งคำนวณ
เออบ่ไปทางไหนแล้วนั่งกำมวลหัวอยู่นี่แหละ
ครับผม
งวดวันหนึ่งหันนอกพอแต้มอันโอ้อัน โอ้อันเก้าแปดอัน โตประกบคู่ให้กับอันก็มีอยู่เด้7อัน6 7 7 8 8 6 6 มาไปมัก7พุ่นเด้หลายงวดวันหนึ่งหัน
ครับผม ไปมาเก็ตมื้อนึงหั่นน่ะ
ไปมัก7ไปก็เน้นเอา6 7กับ7
โอ้ย
7พุ่นเด้อ
คือกันซั่นไปมาเก็ตคือกันว่ามื้อนึงหั่นน่ะ
เดี๋ยว บัดนี้72พอไปอยู่ทางหน้าเนาะ
บ่
สร้างเป็นเทพไปไว้ทางพุ่นเนาะสมาไว้ทางพี่คนสิถึกหลายเด้
แม่น
มึงแหน่ของแม่แลก็ได้ไปเด่นไว้เบิ่งดูเบิ่ง
ครับ
เบิ่งอันนี้ให้เบิ่งนี่เบิ่งดู เดี๋ยว นี่72มื้อนี้เน้น72บ่จะว่า ตัวเก่าแล้วมึงเด้อมีแต่72
ครับผม
67
อันนี้ของเก่าบ่งวดที่ผ่านมาบ่
อ่ะของเก่าที่แล้วนั่น
อ้าว
ไปเด่นให้มึงเร็ว
เบิ่งกันพี่น้อง FC
77มันใน27 37 17หลัก7น่ะเอาเบิดมัก 7
โอ้เพิ่นมักเก็ตแฮง
มัก7บาดนี้อันเลขเป่านั่นก็เอามัก77บัดนี้66กับ88นั่นตัดออก
ก็ได้ ครับ
โอ้ยสะดอกว่าสิเอาคักๆงวดได้บ่คัก
<laughs> ว่าบางงวดมื้อนึงว่ามันสิคักอยู่บ่
ว่าสิคัก
แล้วงวดนี้สิเอาคักๆอีกแม่นบ่
งวดนี้สิเอาคักอีกงวดนี้ก็ได้
แต่ว่าเลขงวดที่แล้วเนาะเลขติดบนติดล่างก็เข้าเนาะ
เข้าอยู่นี่เด้นี่บ่อันนี้ผิดเด้อมึง
เอ้ยติดบนเข้า
อันตัวนี้จังเข้า
แต่ติดบนล่างเข้า
อันนี้เข้า
40
ตัวนี้ผิดงวดนี้บ่ผิดมาโดนแล้วเด้
ครับ
บ่ผิดโดนแล้วเฮาก็สิผิดนี่แหละนี่เพราะว่าทางนี้ล่ะผิดนี่
ครับผิด เลขดับเอาอยู่บ่งวดมื้อนึงหั่น
เรื่องเลขดับเอาบ่อยู่
เอาบ่อยู่
เอาอยู่แต่บนล่างบ่อยู่รอด
แต่บน ล่างบ่อยู่ล่างมาหกคือเก่า
มาหก สอง แต่ว่าหาอยู่บนดับหาอยู่
ครับผม
ดับล่างบ่อยู่
รับล่างบ่อยู่ อ่ะบ่อยู่จะมัดงวดนี้มัดแขนมัดขาไว้
งวดนี้เอาไหม
<laughs>
งวดนี้เอาไหม
ครับผม
งวดนี้เอาไหมงวดนี้เอาไป
เอาพี่น้อง FC มาตามแม่แหล่ให้เราเด้อพี่น้อง FC อ่ะนะครับ
เอาลงไตขึ้นเทิง
มื้อนี้ แม่แหล่ก็ใส่ชุดงามถึงมื้อนี้
งามกูมือ
งามคู่มื้อ <laughs> เอาครับผม
นี่
สวย
แล้วอันนี้คือสุดเต็ม
วัน ครับผมเอามาเบิ่งกันตัวเลขกันพี่น้องที่
อัน นี้สุดเต็ม
ของวันที่16มันบ่แม่นได้นี่
16 ตุลาตัวแม่น
ครับ 16
แม่นเขียนถูกอยู่บ่
เอาแอดจะดึงภาพขึ้นมาให้เบิ่งน้อยหนึงนะพี่น้องที่รู้สึกจะตัวใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ เออ เออตัวใหญ่ขึ้นก็
เห็นกันชัดเจนอยู่ดอกพี่น้องบัดที่นี่
เออ ตัวนี้คือตัวสุดเต็ม
ครับชุดเตรียมบ่นี่
สุดเต็ม
ชุดเตรียมชุดตัดพร้อมนอนบ่
พี่ตัดพี่อยู่ในตัวพี่
อ้าวเดี๋ยว
เออเอาไป
ให้พี่น้อง FC
เออเอาไปตั้งเอาไปตั้ง <laughs> เอาไปก่อนแต่ละสเต็ป
ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาชุดเต็มไว้ก่อน
อันนี้ สุดเต็มอันนี้สุดเต็ม
แต่ว่าผมจะเขียนแค่ชุด ตั
เออ
ดคัดเน้นออกมาให้เหลือ
เออเอาแต่สุดเต็มอันสุดตัดมัน
ชุดเต็มนะครับชุดเต็ม ของแม่แหล่นะครับ
เลขติด
ติดบนล่างนะครับมี2มี3มี4นะครับติดบนซื่อๆนะครับติดบนซื่อๆติดบนอย่างเดียวก็คือ5 6
6 7
7นะครับ ชุดเต็มนี่ทั้งหมดจะมีจะคู่แม่แหล่นี่
11
11คู่บ่ ก็มี2 5 3 5 4 5โอ้ติด5มันบ่นี่ถ้าติด 5ถ้าติด6นะครับก็2
อืม
6 3 6 4 6 4 8นะครับ
อืม
แล้วก็2 7 3 7 4 7 7มักอีกคุณบ่งวดนี่
แต่ว่า บ่ปานใดเดะเจ็ด
บ่ปานใดเห็นบ่
แต่ว่ามันอันก็
แต่ว่า
ตามสูตรมันไปซื่อๆ
คือเตรียมสูตรมันบ่นี่
เต็มสูตร
เอาพี่น้อง FC เตรียมสูตรทั้งหมดมีอยู่11คู่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้เอาทีนี้มาเบิ่งชุดตัดนะครับชุดตัดคัดเน้นออกมาแล้ว
สูตรตัด สูตรตัด
นะครับแอดจะ2ใบแม่นบ่บนล่างบ่
บ่อันที่หนึ่ง
แยกบนแยกล่างบ่
แยกบน บ่อันนี้ นี่
โอ้เพิ่นเฮ็ดคลิปพร้อม <laughs> ทั้งช่องแม่แหล่พารวย
อืมนี่ อืม
นะครับ
อืม
มื้อนี้แม่แหล่ <laughs> แม่แหล่จะ
นี่เออ เออฝาก ซ่องไว้เลยนำแหน่นี่
ครับผม
อันนี้คือบุญนะ
ครับผมเอา
นี่
ที่นี่พี่น้อง FC
ตัดผัด บ่คืออยู่ในหั้นเด้บัดนี้ตัวเน้นบัดนี้ แตกแนวมาเด้บัดนี้
เอา คือเป็นแนวเป็นแถวออกมาบนคือบนล่างคือล่าง
แม่น
แต่ว่าเด็กดับ
อันนี้ดับ
เอาพี่น้อง FC
อันนี้ดับเนี่ย
เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอออันนี้ ดับตัวนี้คือดับบน3ดับล่าง9งวดนี้
นะครับ ครับผมแล้วบน3โอ้ยผู้ขาเข้ามัก3อยู่ซั่น
มันบ่แน่ดอก
บ่แน่เนาะเอาแต่ว่า
นะ
3% หน่อยอยู่นะครับสำหรับแอดนะครับ เอาวันที่16เนาะไม่ได้เนาะ
16
ปากกาก็เริ่มเศร้าออกแล้ว
ตุลา อันนี้เห็นแล้วของข้อยก็อันนี้คือกันจะได้ออกใหม่อยู่
จะได้ซื้อหมึกมาเติมนะ
ก็ไปซื้อใหม่แล้ว
ครับผม เอาวันที่16ตุลาคมพี่น้อง FC ตัวหนังสือของแม่แหล่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
<laughs> มันก็สิสิ้นมือไปตั่ว
<laughs> ครับสิ้นมือไปคอยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่ว่าสวยไป
เออ <laughs> เขียนไปใหญ่อยู่เด้อ
คือไม้ไผ่เหรอนั่นบ่แม่แหล่ <laughs> สวย เอาครับผม อ่ะแม่แหล่นะครับแม่แหล่ เอาครับผมติดบนนะครับติดบนล่างนะครับ
แยกบนดิแยกบนแยกล่างได้ป่ะเนี่ยอันนี้
ติดบนล่างนะครับเลขติดนะครับเด้อ
ติด
เอาบนล่าง
2 2 3 4คือเก่าล่ะติดบนล่าง
ครับผม2 3 4อาจจะติดบนซื่อๆติดบนอย่างเดียวเนาะ
ติดบน 5 6 7 5 6 7
5 6 7นะครับ
อันนี้ไม่เลยอันจับคู่บาดนี้อัน บน6บาดนี้6ตัวเดียวเขียนเขียน <laughs> 6กันเดียวกันเขียน
โอ้ออกอยู่ตัวนี้แต่ว่าจากบางหน่อยนึงเนาะ
มันซื้อโดนแล้วเด้ ซื้อโดนแล้วว่าง
เอาครับ บัดที่นี่มาเบิ่งจับคู่นะครับจับคู่ของแม่แหล่ อ่ะ บนนะครับบน วิ่งบน6
6ตัวเดียววันนี้
อ่ะวิ่งบนเด้อ วิ่งก่อน วิ่งบน6ตัวเดียว จับคู่ให้4คูณบ่
สี่คู่สี่คู่
โอ้เอานี่แหละมันแข็งๆที่ละ
60
0660นั่นแสดงว่าเลขแค่3คู่ตัวสั่นกลับให้ที่ตัวบ่
กลับซื้อๆกลับ60ซื้อๆ
0660
68 87
68 87
มักคือ60แล้ววะ
เอาส่วนล่าง
<laughs> ล่างก็คือ8บัดนี้ มัก8
วิ่ง8โอ้งวดนี้8นะครับงวดนี้8แต่ว่า6นี่มาอยู่ดอกเพราะว่ามันชน กันอยู่
บ่
6นี่
แต่ว่า
แต่ว่าถ้าจะเอา2ตัวก็2กับ6
อืม อืม แล้ว
เอา แม่แลเน้นให้ตัวเดียววิ่งนะครับ วิ่งให้ตัวเดียวคือ6บน ล่างตัวเดียวคือ8นะครับที่นี่จับคู่ให้เอา3หางบอกไปแม่แล
หมา 3 3 2
8
8 2 8 7
8 6 8 2นี่แหละตัวหนึ่งตัวที่งามนะครับ
เนี่ย
8 7นะครับ
คือแล้ว
เอาที่นี่ พี่น้องคงจะเห็นกันนะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอกันเอาไว้ก็ได้นะครับ เนี่ยวง
ว่าสิมานั่นน่ะเจ้า
เอียง
ปูนเสียอัน
เอียง
ปูน
เออเอาให้แม่
เจ้าเสียจักบาท
บ่เอาจักบาทแล้วหำเอาโลด
ห่วย
มามื้อนั้น
คือของไงแท้
บ่ เอาไปโลด
เฮ็ดนั่นว่าข่อยว่าสิมาถามซื้อซั่นดอก
บ่ บ่ละห้าเพิ่นอาศัยใส่โตอาศัยเพิ่น
โอ้ย
เออย่ำ
หา เออ
บ่มันนั่นญาติมันเสียนะ
บ่มัน
เออเอาไว้มันก็สิเสียบ่
โอ้ยเอาบ่
เครื่องถุง
หำ
เอาไว้ผมเอาไป
โอ๊ย เดี๋ยวมาไว้ให้เฮ็ดหยัง
เอาดับ
เอาไว้ผม
โอ๊ย
บน
มักอัน
หำจัก
นะครับ
ซื้อส่ง
เอาไว้เฮ็ดหยัง
ไป
โอ๊ย
ดับบนเด้อพี่น้อง FC
เอาขอบคุณมากๆข่อยเฮ็ด
เออเอาไปเฮ็ดหยังล่ะมึงไปเฮ็ดหยัง
ข่อยจะไปโบกของน้ำ
บ่โอ้
มันอันที่ไปซื้อไม้บัด
เออมันพอกระเทิน
เออมันพอกระเดือน
เออแต่ไว้มันก็สิเสียถิ่มคือว่านั่นล่ะ
เออถ้าว่าเอาไว้มัน ถ้าเบิ่ง
ครับ
พอเพื่อสิเฮ็ดอีก
เออ คือเห็นว่าที่แรกว่าสิไปเอาน้ำได้บุญมา
เอา เอาไม่ได้ครับงวดนี้เป็นตะเขามันตะมานมั้งเว้ย
<laughs> ว่าเป็นตะเขาทุกงวด
คือแต่เขาสู้งวด
<laughs> ว่าคักทุกงวดอยู่เด้
<laughs> งวดพวกนั้นก็ว่าคักกันวะ
เออคักเด้อ
งวดนี้ก็ว่าคักอีก
เอองวดนี้ก็ว่าคัก <laughs> คักทุกงวดเด้ ว่ามันผู้เฮ็ดผู้คำนวณผู้เก่งก็ว่ามันคักทุกงวด
ครับว่ามันคักคู่งวดที
เอองวดนี้ก็ว่าคักแล้วคักแล้วว่า6กับ8เด้
ครับ
คักแล้ว เพิ่นให้หา
เอานะครับเลขดับบนดับล่าง
เอา เออ เอางวดนี้รุ่นงวดนี้ว่ามันสิดับอยู่บ่คือบ่อยู่
มาแล้วครับผม ครับผม
เออรุ่นว่าสิดับอยู่บ่
ดับอยู่บนเหาะ
บางเรื่องหันดั
งวดที่แล้ว
บอัน
ดับบน
อยู่ล่างบ่อยู่
อยู่ ดับบนบ่อยู่
ดับบนอยู่
โอ้ดับบนอยู่
ดับล่างบ่อยู่
ดับล่างบ่อยู่
เออหลุดมา66กันเด้ดับ 6
ครับผมโอ้ครับผม
มันมาสองตัว <laughs> มันบ่มาตัวเดียวมันมาสองตัว
<laughs> เอาครับพี่น้อง FC ให้พี่น้อง
เออ เออ
FC แคปหน้าจอกัน
เออ
อีกรอบหนึ่ง
เออนั่นล่ะเออ
นะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้วกันนะไม่ได้เนาะเพราะว่า
เออนี่แหล้วมายามใดก็สิได้ตัวเก่านี่ตัว <laughs> เพราะว่าเออ
บ่ ได้ขึ้นมาง่าย
บ่อัน
ไกลอยู่ไกลอยู่
เนาะ คือว่าแล้วมันอยู่ไกลกัน
นี่สิมายกบ้านอยู่นี่ซุเนาะ
<laughs> จะอยู่ไกล
มาหาอยู่พี่สบเนาะพี่น้อง
เนี่ย
FC
สิ้นเขาแล้วนี่แม่แหละก็ว่าสิยกต่อไปอีกอยู่นะ
อ่ะบอกมวลเนาะเฮากันไปนะพี่น้อง ครับผม เอานี่ครับแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ
ก็สิ
กับคู่กับของแม่แหล่ไปนะครับ ตัวหนังสือ ก็เขียนเพิ่มให้ตัวใหญ่ขึ้นก็เก่าดับงวดนี้เด้อพี่น้องดับบน3ดับล่าง
เก้า
9จะอยู่กันบ่งวดนี้พี่น้อง FC
มาลุ้นกันเบิ่ง
ก็ค่อยลุ้นกัน
วันที่16รู้เนาะ
<laughs>
<laughs> ว่าสิดับอยู่บ่งวดนี้
ครับผมวันที่16ก็รู้เนาะ
แต่ว่าสันบ่เอาลงเขาเจ้าก็ถามหาเด้
ครับแม่นอยู่
เออสันบ่เอาลงเขาเจ้าก็ถามหาว่า
ต้องการเลขดับแม่แหล่เพราะว่าซั่น
ผัดเอาลงผัดอัน ก็ว่าสันคันผู้ใดมักก็บ่ต้องเกี่ยวกับอันบ่เกี่ยวกับเลขดับเนาะก็ซื้อโลด
ครับผมครับแม่นเนาะ
แต่ว่าเราเอามาเป็นแนวทางลดต้นทุนเราเนาะ
อืมแม่น
ไปซื้อสลากกินแบ่งว่าเออ
ถ้า
คันมันมีเก้าโอ้มันคือสิบ่มาดอกเลขดับแม่นแล้ว <laughs> สิก็ตัดออกแม่นบ่
ครับผม เออแม่น
เราก็ไปเอาตัวใหม่ใส่ จั่งซี้เอาเพราะมันเป็น
ครับ
ตัวกันลดต้นทุนเรา หางเทื่อมันก็ลุยปุดคือว่านั่นล่ะเนาะ
ครับผม
เฮามันก็เลขคำนวณเนาะ
เอาแม่แหล่ให้แล้วครับพี่น้อง FC บนล่างตัดออกมาแข่งๆกันแล้ว
ได้เท่านี้
พร้อมเลขดับบนล่าง อ่ะ ขอบคุณขอบคุณแม่แหล่หลายๆครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ให้โชคๆ หมานๆ งวดนี้
ให้โชคๆ หมานๆ
เออโชคๆ
งวดใดก็ว่า
หมานๆ งวดที่ 16 นี่แหละ
บ่
จ้า
เอาว่ามันเอาคู่งวด งวดนี้เอาคักๆ
เอางวดนี้ก็เอาคัก คัก คักคู่งวดเด้งวดนี้ก็คักคู่งวด
ครับผม